สวัสดีค่ะ เรามาคุยกันเรื่องเป็ดวันนี้ คือเรื่องของเรื่องคือตัวเนี้ย เรื่องของเรื่องคือมันมีฤทธิ์กัดกร่อนและพิษร้ายแรงนะ ถ้าเป็นเหลืองน้ำเงินอ่ะ ดีนะ อันเนี้ยคือ เห็ดไฟอินวันเนี่ยจะเป็นอยู่ในเป็ดสีน้ำเงิน แต่เป็ดสีน้ำเงินอ่ะ เหมือนว่า มันจะดีอ่ะ <laughs> มันจะดีกว่าแต่กลิ่นมันก็คือดีกว่า อย่าไปอย่าไปนั่งดมจะดี <laughs> เหมือนกับว่าฆ่าเชื้อ แต่เจ้าเนี่ย ถ้าเป็น Mister Muscle อ่ะฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คราบหินปูนฝังแน่นคราบ ไนล่อนกระเบื้องคราบสนิมคราบเหลือง ทุ่นแรงขัด ให้กลิ่น sparkling pink sparkling sparkling เออ เป็นกลิ่น sparkling pink ก็คือไม่เหม็น แต่จริงๆแล้วอ่ะคราบดำสะสมในร่องกระเบื้องได้ด้วยนะเนี่ย คือมันเนี่ยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ แต่สีน้ำเงินอ่ะ สีน้ำเงินจะเพิ่มมาอีกสองบาทเป็นห้าสิบเอ็ดบาทจะได้ จะได้ความเหมือนกับว่าฆ่าเชื้อมั่นใจอ่ะ จะได้ความมั่นใจว่ามันฆ่าเชื้อในห้องปฏิบัติการกับ เอช ไฟ in วัน ด้วย เออ ฉัน ฉันดูนะรู้สึกอยากเอาเป็ดลาด <laughs> ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ทำร้ายน้าฉันบอกว่า ก็คือว่าเรื่องของเรื่องคือน้านี่แหละ แกทำงานหนัก เนาะว่า อยากให้รู้เรื่องนี้ว่า มันจะมีเหมือนกับว่าฝังในตัว มันอาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้อะ เขาคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ที่มันตัวเล็กๆอ่ะ เขาก็เลยใช้วิธีนี้ เพื่อที่จะให้สัตว์ตัวเล็กๆพวกนี้มันตาย อืม เฉพาะ เฉพาะน้าหมดไปเป็นล้านแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ มันเหมือนกับว่า ก็เวลาเราไม่สบายใช่ป่ะ เขาจะพาเราเข้าโรงพยาบาล เอกชนด้วยแหละ <laughs> จริงๆไม่ใช่เราไม่อยากเข้านะ จริงเราเข้าที่ไหนเราไม่ค่อยป่วยอยู่แล้ว สมัยก่อนเรายังไม่ปกติไง เออ เข้าใจไหมล่ะ ต้องคืนตรงนี้เรามา <laughs> เพราะว่าเราผ่านหูทิพย์เรามาได้ เราสมควรที่จะเป็นกษัตริย์เป็นอย่างมาก <laughs> อืม ไม่มีใครทำหรอก แกเชื่อฉันได้ <laughs> เชื่อใจฉันได้ว่าฉันไม่ทิ้ง <laughs> ฉันทิ้งไม่ได้ <laughs> เพราะฉันดีจะไม่มีแดกอะดิ <laughs> ไม่มีงานดีๆทำอีกต่างหาก หิวทิพย์ใครจะรับฉันเข้าทำงานสบายๆมั่ง <laughs> ดีนะ ดี ชอบมากอะ เป็ดนะ ยอมมาแดกล่ะ <laughs> ไม่ได้เอามากินนะ แต่เอาความเป็นจริงนะ ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยคือกัดกระจุย คือพอเวลาลุงลุงฉันเป็นเป็นแบคทีเรียเคลื่อนที่ ทีนี้ฉันต้องกำจัดแบคทีเรียเคลื่อนที่ โดยการที่พอแกออกจากห้องน้ำฉันก็จะลาดเป็ด <laughs> เพื่อที่จะเหมือนกับว่า เออลาดไปเถอะ <laughs> เขาไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วแบบเขาไม่ฟังอะเข้าใจปะแบบว่าแกอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้คือแกขี้เกียจ <laughs> จริงๆน้าไม่เคยว่านะจะปั่นแกก็ปั่นในเครื่องซักผ้าแต่ฉันก็จะเทเดตตอไปฝาหนึ่งเวลาที่น้าฉันปั่นหรือว่าฉันปั่นหรือว่าลุงแต่ลุงไม่ค่อยนะอืมก็ว่า แต่ฉันจะ คือลุงเนี่ยฉันไม่ค่อยใส่ใจฉันไม่ค่อยรักมันเพราะมันไม่เลี้ยงฉัน <laughs> พูดจริงๆไม่โกหก <laughs> ไม่เลี้ยงฉันก็เกลียดมัน <laughs> มันชอบตีฉันนี่แหละที่ฉันบอกจริงฉันไม่ได้เกลียดที่เขาไม่เลี้ยงหรอกถ้าเขาไม่ตีฉันก็ไม่ว่า อืมเขาตีฉันไงมันก็เลยโกรธ เขาก็ไม่คุยด้วยอีกเลย ทานี้หน่อย เดี๋ยวล้างมืออันนี้จะแพงนะ จะมีเดตตอร้อยนั่นก็จะนั่นก็จะใช้ได้หลายเดือนหน่อย ก็จะทาเตรียมผ่า <laughs> ผ่าได้เลยว่าได้ฉันคลีนขนาดนี้ แกผ่าได้ปะล่ะ ไม่ได้วะ <laughs> ต้องดูผ่าได้นะเพราะชีวิตฉันมีค่า ฉันคิดว่าหมอประมาณนั้นอะชีวิตหมอต้องมีค่าไม่งั้นก็ทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองไม่ได้ น้องฉันเป็นคนที่มีชีวิตที่ มีค่านะ เขาน่ารักนะน้องฉันเป็นคนน่ารัก น่ารักฟุ้งฟิ้ง <laughs> เลยฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว อืม แล้วมีน้องอีกคนก็คือ เขาจะเหมือนเหมือนกันนะแต่งตัวใกล้เคียงฉันชอบการแต่งตัวของน้องน้องอีกคนหนึ่ง เป็นหลานเนี่ย เป็นหลานของหลาน ลูกพี่ลูกน้องใช่ปะอันนี้ไม่ใช่เป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติของพี่ฝ่ายนู้นเลยเป็นของป้านู่นไม่ใช่ของเรานะ แต่ว่าด้วยความที่ เวลาที่เราเจอคนที่เหมือนกันอะเราก็จะพุ่งเข้าไปหาทันทีเลย <laughs> ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องมันนิสัยดีอ่ะนิสัยดีแบบว่าฉันจะดูคนที่ได้ที่ต้นๆออกเสมอเลย ไม่ทุกคนนะไอ้กี้อุ้มเนี่ยต้นแน่นอน ติดหนึ่งในห้าอืม ประมาณนี้นะฉันคิดแค่นั้น ฉันพูดจากใจแล้วก็มี ไอ้ไก่นี่ต้องที่หนึ่งแน่นอน นี่บ้านจะแย่งคะแนนกัน <laughs> ฉันจะแพ้มันไม่ได้ละ ต้องอยู่จะต้องถ่ายเจอมีจุฬาใช่ไหมล่ะเป็นเจ้าของไปเลย <laughs> ฉันจะไม่เอาพวกแกเข้ามาโทษฐานเป็นเห็บ